ลุงจะแบ่งให้ตัวหนึ่งเพราะว่าต้องให้หุ่นเลือกคุณ
อ่า
ไม่ใช่คุณเลือกหุ่น เราก็นอนคืนนั้นฝันว่ามีนางรำแต่งชุดเต็มยศแบบนี้เลยชี้ผมแบบเนี้ยแล้วบอกว่าข้าชื่อม่านแก้ว
ขออะไรก็ได้
ขออะไรก็ได้
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะของอาถรรพ์เรียกว่าทุกชนิดนะครับเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับคุณอาจจะได้รับผลเสียที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้
สวัสดีค่ะ ปลุกเสก อี พี นี้เรามาเจอกันในเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันพอดแคสต์ค่ะ แต่ว่าเรายังคงความขลังความอาถรรพ์เหมือนเดิม และที่สำคัญเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไม่ได้มีการแนะนำเพื่อที่จะให้ทุกคนสรรหาของอาถรรพ์มาไว้เพื่อบูชาหรือครอบครองค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของอาถรรพ์กับคุณตาของอาถรรพ์ค่ะ คุณตาวันนี้ขอถามก่อนเลยของอาถรรพ์คำนิยามคำนี้คืออะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าของอาถรรพ์นะครับคือของที่เขาเรียกว่าให้ผลหรือส่งผลในทางที่เขาเรียกว่าแปลกไปกว่าธรรมชาติที่ควรจะเป็นครับจริงๆแล้วของอาถรรพ์เนี่ยมีทั้งในทางดีและในทางที่ไม่ดี
ไม่ดี
อาจจะเป็นในทางเขาเรียกว่าสายขาวก็ได้หรือสายดำก็ได้อันนี้ครับจริงๆแล้วของอาถรรพ์เนี่ยขึ้นอยู่กับมนุษย์มากกว่าคือคนเราเนี่ยเป็นคนกำหนดว่าสิ่งนี้มันอาถรรพ์เพราะว่ามันแปลกไปกว่าธรรมชาติที่มันควรจะเป็นสมมุติว่าปกติเราอาจจะเห็นลูกมะพร้าวจะต้องมีน้ำมะพร้าวเงี้ย
อืม อืม
ถ้าไปเจอว่าข้างในลูกมะพร้าวมันเป็นก้อนหินแข็งๆใสๆเหมือนเหมือนแก้วเลยอะไรเงี้ย
อ่า
อันนั้นอาจจะเป็นของอาถรรพ์ชนิดนึงตามธรรมชาติก็ได้หรืออย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆถ้าเป็นของอาถรรพ์ทั่วๆไปนะอย่างเขี้ยวเสือกวง
อืม
ปกติเสือเนี่ยเขี้ยวมันตันครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเสือตัวไหนที่เขี้ยวมันกวงเขาเรียกว่าเขี้ยวอันนั้นนะเป็นเขี้ยวที่อาถรรพ์สามารถนำมาใช้ทำวัตถุมงคลหรืออะไรก็ได้
อ๋อผิดแผกไปจากธรรมชาติ
อ่า ใช่หรือว่าของอาถรรพ์ที่เขาเรียกว่าที่เราอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นอย่างเช่นของที่ได้จากผีของที่มันมีวิญญาณอยู่ในนั้นเราก็เรียกว่าเป็นของอาถรรพ์เหมือนกัน
อืม แต่ของอาถรรพ์ก็มีทั้งสายขาวและสายดำ
ใช่เขาเรียกว่ามีทั้งดีแล้วก็มีที่อ่ามูมูหน่อยอาจจะเทาๆหน่อย
เทาๆแล้วกันเออ
dark ๆหน่อยอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันออกไปตามเขาเรียกว่าผลที่เขาให้
เพราะอย่างที่ถามนี่คือวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหุ่นกระบอกพี่ม่านแก้ว
ครับ
หุ่นกระบอกพี่ม่านแก้วเนี่ยหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วว่าให้ผลในสิ่งที่ขอ
ใช่ก็คนส่วนใหญ่ก็มักจะบนบานแล้วสำเร็จตามที่บนบาน
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องพี่ม่านแก้วค่ะ พี่ม่านแก้วคืออะไรคะ
พี่ม่านแก้วเนี่ยคือหุ่นกระบอกครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรเข้ามาเนี่ยครับการละเล่นของคนสมัยก่อนที่แบบเวลามีงานรื่นเริงหรือว่ามีงานที่เขาจัดกันขึ้นเนี่ยก็จะมักจะมีเขาเรียกว่าการไล่รำละครหรืออีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือหุ่นกระบอก
อ่า
อ่าซึ่งพี่ม่านแก้วเนี่ยเป็นหุ่นกระบอกครับ
ค่ะ
ซึ่งหุ่นกระบอกเนี่ยผมเล่าก่อนว่าเล่าคร่าวๆนะครับจริงๆแล้วหุ่นกระบอกเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางแล้ว
อืมอืม ค่ะ
เป็นหุ่นที่เขาใช้ในการแสดงแต่ หุ่นกระบอกในปัจจุบันนี้เริ่มเข้ามาตอนช่วงของที่ได้พบได้เห็นเนี่ยก็คือช่วงของรัชกาลที่ห้า
อืม
ซึ่งมีในบันทึกของ กรมพระยาดำรงราชานุภาพก็คือศาลสมเด็จเนี่ย ท่านมีบันทึกไว้ว่าได้ไปพบเห็นการ เล่นหุ่นกระบอกเนี่ย ทางเหนือ
ค่ะ
ของของไทยก็อย่างเช่นที่สุโขทัยอะไรเงี้ย เขาก็เลย บันทึกไว้แล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็มีการนำเอาหุ่นกระบอก มาเล่นใน บางกอกก็คือใน ในกรุงเทพ
กรุงเทพอืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่นิยมมาเรื่อยๆทำไมถึงเรียกว่าหุ่นกระบอก เพราะว่าภายในเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นหุ่นกระบอกสมัยโบราณแบบพี่ม่านแก้วแบบเนี้ย ด้านในของตัวหุ่นเนี่ยครับ จะทำจากกระบอกไม้ไผ่
อา ค่ะ
อ่า
ฐานของมัน
ตัวตัวนี้ครับตัวแกนเนี่ยครับจะเป็นกระบอกไม้ไผ่เราก็เลยเรียกว่าเป็นหุ่นกระบอก
อืม
แล้ววัสดุที่เอามาทำเนี่ยที่จะมาทำก็จะหลักๆของหุ่นกระบอกก็จะมีตัวแกนตัวตะเกียบก็คือตัวที่เป็นแขน
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นศีรษะแล้วก็มือทั้งสองข้าง
อืม
อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นอย่างพี่ม่านแก้วเองเป็นหุ่นกระบอกที่ทำจากไม้เนื้ออ่อน
อืม
แกะสลัก ซึ่งเป็นหุ่นโบราณที่ปัจจุบันเนี้ยแทบหาไม่ได้แล้วเพราะว่าในปัจจุบันถูกเปลี่ยนไปเป็นหุ่นที่เกิดจากการปั้นไฟเบอร์หรือว่าทำอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าศิลปะ ทางวัฒนธรรมที่ สืบทอดกันมาแล้วก็ใกล้สูญหายไป
ค่ะ
ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนอัมพวาด้วย
อืม
หุ่นกระบอกในสมัยก่อนเป็นที่นิยมในแถบนี้มากก็คือมีหลายคณะพี่ม่านแก้วนี่ก็น่าจะเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน
อา ถ้าพูดถึงมันก็เป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ทางประเพณีวัฒนธรรม
ใช่ครับใช่ถ้าเราพูดถึงในทางนั้นนะครับก็เป็นในลักษณะนั้น
อาๆ แล้วมันกลายมาเป็นของอาถรรพ์ได้ยังไงคะ?
จริงๆแล้วหุ่นกระบอกในสมัยโบราณนะครับเขาจะมีความเชื่อความเชื่อหนึ่งว่า เมื่อผู้ที่เคยเล่นหุ่นกระบอกเสียชีวิตไปสมมุติว่าเขาเป็นคนชักหุ่นกระบอกประจำตัวเนี้ยสมมุติว่านางรำท่านเนี้ยเป็นคนเป็นคนเล่นเป็นคนเชิดหุ่นกระบอก
อืม อืม
ประจำ เมื่อเสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเสื้อผ้า
อา
ของนางรำท่านนั้นหรือวัตถุของนางรำท่านนั้นบรรจุไว้ในหัวของหุ่นกระบอกไม่ว่าจะเป็นผม
อืม อา
บางคนก็เอาหนัง หนังหน้าผากบ้างบางคนก็เอาเล็บหรือกระดูกเนี่ยบรรจุไว้ข้างใน
อา อ๋อ
ซึ่งพี่ม่านแก้วเองเนี่ยแต่เดิมที่มาเนี่ย ก็มีสิ่งเหล่านี้บรรจุอยู่เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาจะได้มาช่วยเล่นช่วยชักให้เหมือนกับเขายังมีชีวิตอยู่
อื ม ก็เท่ากับว่าจิตของหุ่นกระบอก ก็คือเจ้าของหุ่นกระบอกนั่นแหละ
ใช่ ก็เปรียบเสมือนว่า
อา
มันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งว่าคนที่ เล่นหุ่นกระบอกหรือว่าชักหุ่นกระบอก จะเชิดยังไงให้หุ่นมีชีวิต การเชิดให้หุ่นมีชีวิตคือการเอาจิตวิญญาณหรือเอาตัวเราเนี่ยไปไว้กับหุ่น
อืม หุ่น
เราไม่รู้ว่าหุ่นตัวเนี้ยมีเจ้าของมากี่คนแล้ว
เออๆ
และเจ้าของที่เสียไปเนี่ยเขายังคงอยู่กับหุ่นหรือเปล่า
อา
พี่ม่านแก้วเนี่ยอาจจะเป็นท่านหนึ่งที่เขายังคงอยู่กับหุ่นของเขา
อืม อันนี้ก็เป็นเหมือนขั้นตอนของการทำหุ่นกระบอก หรือว่าความอาถรรพ์ของหุ่นกระบอกนั่นเอง
ถ้าเล่าเท้าความไปนะเรื่องของพี่ม่านแก้วเนี่ยคือในสมัยก่อนผมเองเนี่ยตอนช่วงม.ปลาย
ค่ะ
ผมมักจะฝันเห็นเขาเรียกว่านางรำคนหนึ่ง
อืม
กับนางรำภาคกลางแบบนี้นะที่ใส่ทรงเครื่องแบบเนี้ยจะมากับนางรำอีกคนหนึ่งที่ใส่เสื้อแขนกระบอกสีขาวมวยผมเนี่ย
อืม
เหมือนนางนางรำทางภาคเหนืออะไรเงี้ยเขาจะมาคู่กันตลอดแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่ในหนึ่งปีอ่ะผมมักจะฝันถึงคนคู่เนี้ยเขาทั้งสองคนเนี้ยปีละครั้ง
ค่ะ อา
ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าว่าคืออะไรจนวันหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าไปฝึกงานทางภาคเหนือวันนั้นคือเรียกว่าเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นครั้งแรกที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ฝันอะเป็นแบบอยู่ในภวังค์แล้วก็เห็นนางรำคู่เนี้ยเดินมาในความฝันเลยนะเดินมาเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอู้เห็นเขาเนี่ยเห็นภาพชัดเห็นจำหน้าจำอะไรได้เพราะว่ามันไม่ใช่ฝัน
อา
เราจำหน้านางรำได้เลยว่าหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้จนเรื่องนี้มันผ่านไปแบบนานมากๆเรามีโอกาสได้เขาเรียกว่าตอนนั้นน่ะเพื่อนเราอ่ะเอ่อไปทำงานที่ทางภาคเหนือจังหวัดหนึ่งเราก็ไปกับเพื่อนด้วยหลังจากที่จบงานปุ๊บเราก็ตอนกำลังกำลังจะกลับอยู่แล้วปรากฏว่าเราอ่ะไปเจอน้องคนหนึ่งซึ่งหน้าเหมือนกับคนที่ผมบอกใส่ชุดกระบอกขาวเนี่ยมวยผมอะ
อา
หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยผมหันไปถามเพื่อนผมเลยว่าเฮ้ยเห็นไหมเพราะตอนนั้นเข้าใจว่าเราเห็นผีไม่ใช่คนนะเราเราคิดว่าเราเห็นผีเลยอะแล้วก็แบบเฮ้ยเห็นป่าวะบอกว่าเฮ้ยเห็นเนี่ยน้องก็น้องเขาก็คนไงอ่ะเราก็แบบเฮ้ยทำไมหน้ามันเหมือนกับคนที่จำได้ไหมที่เราให้ฟังว่าแบบทุกปีเราจะฝันเห็น
ค่ะ อืม ฝันถึง
นางรำคู่หนึ่งที่แบบเป็นนางรำภาคกลางกับทางเหนือ
ภาคเหนือ
เออคงไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ก็ลืมมันไปครับจนวันหนึ่งเราอ่าปลูกบ้านที่อัมพวาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อัมพวา
ค่ะ
เราก็เริ่มสะสมสิ่งที่เป็นเขาเรียกศิลปะวัฒนธรรมของทางนี้นะ
อืม
ซึ่งเราก็รู้ว่าหุ่นกระบอกเป็นของที่เรียกได้ว่าแพร่หลายในทางแถบบางช้างหรืออัมพวานี้เราก็เริ่มตามหาแหละเราอยากได้หุ่นกระบอก
อืม
แล้วก็โอเค search ไปเรื่อยเลยว่าที่ไหนเขาแบ่งให้บูชาหรือแบ่งให้เราเก็บสะสมบ้าง
อืม
จนเราไปเจอแกลเลอรี่อยู่แกลเลอรี่หนึ่งครับเขาเก็บเฉพาะหุ่นกระบอกอย่างเดียวเลยเราก็โอเคครับก็โทรไปคุยกับเขาว่าคุณลุงแกเป็นคุณลุงท่านหนึ่งแกบอกว่าเออก็พอมีอยู่นะแบ่งได้เนี่ยคือผมก็ส่งรูปหุ่นที่แกลงก็คือมีพี่ม่านแก้วแล้วก็มีตัวพระกับตัวนางอีกอย่างละตัวให้แกดูว่าเนี่ยคุณลุงหุ่นชุดเนี้ยปล่อยไหม
ค่ะ อืม
เพราะว่า ด้วยอะไรก็ไม่รู้ครับผมรู้ความรู้สึกว่าผมถูกชะตากับหุ่นสามตัวนี้มากก็เลยโอเคคุยกับคุณลุงสักพักนึงตอนแรกคุณลุงบอกว่าแกไม่ได้ขายนะแกเก็บเป็นแกลเลอรี่
ค่ะ
ผมก็พยายามอธิบายแกบอกว่าคุณลุงครับผมเอาไปสะสม
อืม
อนุรักษ์ไม่ได้เอาไปขาย
อืม
คุณลุงก็บอกได้ถ้างั้นอ่ะลุงจะแบ่งให้ตัวหนึ่ง
อืม
แต่คุณต้องมาเอาเองนะเพราะว่าต้องให้หุ่นเลือกคุณ
อา
ไม่ใช่คุณเลือกหุ่นก็นัดกันเรียบร้อยปุ๊บผมก็ไปที่บ้านคุณลุงเรียกได้ว่าพอเข้าไปในบ้านอ่ะพี่ม่านแก้วเนี่ยตั้งอยู่บนหลังตู้เลยครับแล้วแกก็อยู่ตรงกลางเลย
อืม ค่ะ
พอเข้าไปเนี่ยคือเห็นหน้าพี่เขายิ้มเลยอ่ะ
พี่ม่านแก้วยิ้มเหรอ?
แล้วถ้า ยิ้มเลยครับคือถูกถูกชะตาผมเห็นปุ๊บเนี่ยโหยิ้มมาเลยอ่ะคุณลุงก็บอกว่าเฮ้ยหนุ่มเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวลุงไปหยิบน้ำมาให้เราก็อ่านั่งบนโซฟาแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ตามสไตล์เราเหมือนมีคนมองเรา
อืม อืม
แล้วก็หันไปปุ๊บปรากฏว่าเนี่ยคอพี่เขาอ่ะคือหมุนเนี่ย
อืม
แล้วหยุดเห็นตอนเห็นตอนหมุนแล้วหยุดเลยนะครับเราก็รู้สึกว่าเนี่ยตัวนี้แหละนี่แน่ๆคือคงไม่ใช่สองตัวแน่ๆเนี่ยคุณลุงก็เดินออกมาก็บอกเออไอ้หนุ่มชอบตัวไหนก็ไปหยิบเลยนะเราก็ไปหยิบเดินไปแล้วก็ไปหยิบดูทีละตัวพอมาถึงพี่ม่านแก้วเนี่ยเราจะยกดูปกติเนี่ยก็จะยกง่ายๆก็คือยกขึ้นมาสบายๆเลยใช่ไหมครับวันนั้นน่ะยกพี่ม่านแก้วขึ้นมาเหมือนเรายกเด็ก
เห็นตอนหมุน อืมๆ หนัก
ที่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆอ่ะคือถ่วงขึ้นมาเลยเหมือนเอ๊ะทำไมยกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนติดกาวแล้วก็พยายามมองพยายามแบบเปิดผ้ามองว่ามันติดกาวหรือเปล่าก็ไม่มีก็เลยอธิษฐานว่าถ้าพี่จะไปกับเราที่อัมพวาให้เรายกขึ้นมาทีเถอะเราอยากเห็นว่าข้างล่างพี่เป็นยังไงสมบูรณ์ไหมเนี่ยประมาณนั้นยกอีกทีหนึ่งปรากฏว่าก็ลอยขึ้นมาเหมือนหุ่นทั่วไปเลย
อืม อืม ค่ะ
นั่นคือครั้งแรกที่ได้สัมผัสเขาเลยนะว่าเออแปลก
อืม
พอเสร็จปุ๊บก็เลยบอกคุณลุงว่าคุณลุงครับผมเอานี่แหละเอาพี่เขานี่แหละ
อืม
ไปกับผมอะไรเงี้ยแกก็ส่งให้ตอนนั้นนะคือเราก็จับแบบนี้ครับคือเหมือนทำความรู้จักกันด้วยด้วยความที่เราเป็นคนขี้เล่นนะนะเราก็
อาจับมือกันอือ ๆ
พี่ครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับอะไรเงี้ยปรากฏพอเราจับมือเขาเนี่ยไม้ที่เป็นไม้แข็งๆเนี่ยมันนิ่มเหมือนจับมือคนเลยครับ
อือ ๆ เออ
นิ่มแบบเหมือนเรากดนุ่มๆเลยครับนั่นคือครั้งที่สองที่แบบตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยคือหันไปมองหน้าลุงเลยบอกแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าไม่รู้ว่าแกแกรู้สึกหรือเปล่าแต่แกพูดกับผมมาคำนึงว่าเออเขาอยากไปกับเราแล้วเราก็ดูแลเขาดีๆนะพูดกับผมแบบนี้ผมก็โอเคก็เอาพี่เขาใส่ใส่รถก็เอาอยู่เบาะหลังแล้วก็เข็มขัดคาดกันไว้ก็วิ่งมาตามถนนพระรามสองก็ไปหยุดเติมน้ำมันพอเราหยุดเติมน้ำมันเนี่ยปรากฏว่ามีเขาเรียกเด็กปั๊มที่แบบมาถามเราเออพี่เต็มผมบอกเขาเต็มถังอะไรเงี้ยเขาก็แบบหันมาเหมือนยิ้มยิ้มแล้วก็หันไปมองข้างหลังแล้วยิ้ม
อืม ค่ะ เบาะหลังอา
เบาะหลังแล้วยิ้มก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเราเข้าใจว่าเออคงไม่มีใครเอาหุ่นนี้มาวางแล้วเขาเห็นเขาอาจจะรู้สึกว่าเออน่ะสวยดีอะไรประมาณนี้จนเติมน้ำมันเสร็จเขาก็ขอบคุณขอบคุณเสร็จปุ๊บเขาก็หันไปขอบคุณซึ่งโดยทั่วไปเด็กปั๊มจะขอบคุณแค่คนขับ
ค่ะ
และจะไม่สนใจอะไรรอบๆใช่ไหมครับแต่นี่คือเขาหันไปยิ้มให้กับเบาะหลังซึ่ง
อา
มีพี่เขานั่งอยู่ แล้วก็โอเคไม่เป็นไรหรอกก็ขับมาเรื่อยๆจนมาถึงทางเข้าสวนถ้าใครเคยมาอัมพวาจะเห็นว่าพอเลยวงเวียนปุ๊บจะเข้าข้ามสะพานสูงเพื่อที่จะเข้ามาในทางเส้นเล็กในสวนพอเราข้ามสะพานได้ปุ๊บเนี่ยรถคันหลังรถที่สวนกันเนี่ยเปิดไฟกระพริบบีบแตรใส่ตลอดทางตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงข้างในสวน
อือๆ เออ
จนจนแบบไม่มีรถพอไม่มีรถเสร็จเราก็ผ่านเขาเรียกตรงนั้นมันจะเป็นโค้งที่เป็นซุ้มหมา
ค่ะ
ก็คือจะมีกองทัพหมาแบบกองทัพใหญ่ๆอ่ะ
เยอะ ๆ เลย
ที่แบบเวลาเราขับรถผ่านปุ๊บไอกองทัพหมาเนี่ยมันจะวิ่งไล่เราใช่ไหม
เออ ๆ
วันนั้นมันไม่วิ่งไล่มันหอนหอนไปวิ่งไปหอนไปวิ่งไปจนแบบทิ้งท้ายรถเราอ่ะคือได้ยินเสียงหมาหอนตลอดเลย
อืม
จนมาเข้ามาที่บ้านพอเข้ามาที่บ้านปุ๊บเราไม่กล้าขึ้นบ้านเพราะว่าบ้านเราเขาจะไม่ค่อยชอบให้เอาอะไรแปลกๆเนี่ยถ้าเรายกอยู่ดีๆเรายกหุ่นกระบอกเนี่ย
อืม
เข้ามาในบ้านปุ๊บนี่คือเรียบร้อยเข้าบ้านไม่ได้แน่ๆแล้วก็อ่ะเดี๋ยวไว้ในรถก่อนละกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยเอากล่องข้างบนมาใส่จะได้ไม่มีใครเห็น
อืม
เราก็รีบนอนรีบอะไรปุ๊บเช้าเราก็รีบเอากล่องลงมาพอเปิดรถปุ๊บปึ้งปรากฏว่ายังไม่ทันจะแง้มประตูเลยครับคุณป้าเขารอใส่บาตรอยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทักว่าอ้าววันนี้ที่โรงเรียนลูกมีงานเหรอเห็นลูกมาซ้อมรำตั้งแต่เช้าเลย
เออ
เราก็หันไปมองหน้าแกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้พูดอะไรคือกลัวแกกลัวเพราะว่าแกใส่บาตรทุกวันตอนเช้าเช้ามืดก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรครับแล้วก็เปิดประตูรถปรากฏว่าพอเปิดประตูรถปุ๊บกลิ่นน้ำอบไทยอะน้ำปรุงอะ
เออๆ อืม
มันคุ้งในรถเลยครับตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ยสงสัยแบบพวกดอกไม้พวกอะไรเงี้ยแล้วก็มาดมๆก็ไม่มีกลิ่นนี่หว่าทำไมกลิ่นมันคุ้งรถตอนที่ขับมาตลอดทางก็ไม่มีกลิ่น
ค่ะ
เออช่างมันก็เอาพี่เขาใส่กล่องแล้วก็อุ้มขึ้นไปข้างบนไม่มีใครรู้ว่าเราเอาพี่เขามา
อืม
เขาอยู่ในห้องเก็บอยู่ในกล่องอย่างดีพอตกกลางคืนแฟนผมก็นั่งทำงานอยู่ข้างนอกโต๊ะทำงานข้างนอกเขาซึ่งมันก็จะมองเห็นประตูพอดี
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเขาเห็นว่าประตูห้องอ่ะมันเปิดแล้วมีชายผ้าเนี่ยชายผ้าไทยแบบเนี้ย
อา
สะบัดเข้าไปเขาก็เลยเรียกเราบอกว่าเฮ้ยหนูหรือเปล่าคือเหมือนมีอะไรหรือเปล่าคือสะบัดเข้าไปอยู่ในห้องพอเรียกเราปุ๊บเราก็เปิดเข้าไปปรากฏว่าทุกอย่างอยู่ปกติหมดพี่เขาก็ยังอยู่ในกล่อง
ค่ะ
ไม่มีใครเห็นพี่เขาเลยนะแต่แฟนผมรู้ว่ามันเป็นชายผ้าไทยสะบัดเข้าไปอ่ะ
เออ
ซึ่งชายผ้าไทยในห้องอ่ะมันไม่มีเลยมันก็มีแต่เสื้อพี่เขาเนี่ยก็เลยแบบสงสัยพี่เขาแล้วแหละเราก็เลยเดินเข้าไปบอกพี่เขาบอกว่าถ้าอยากจะอยู่กับเราจริงๆให้มาบอกกับเราเลยโดยตรง
อือ ๆ ค่ะ
ไม่ต้องไปทำให้ใครเห็นไม่ต้องไปบอกใครทั้งนั้นมาบอกกับเราโดยตรงอ่ะเราก็นอนคืนนี้ปรากฏว่าพอหลับปุ๊บฝันว่ามีนางรำแต่งชุดเต็มยศแบบนี้เลยหน้าขาวเลยชี้ผมแบบเนี้ยแล้วบอกว่าข้า
อืม
ชื่อม่านแก้ว
อา
เนี่ยผมเล่าผมยังจำ
โอ๊ย ขนลุกด้วย
คือชี้แล้วแบบเน้นอะว่าข้าเนี่ยชื่อม่านแก้วแล้วจูงมือผมไปที่ที่หนึ่งที่แบบน่าจะเป็นเหมือนเขากำลังแสดงอะไรกันอยู่เนี่ยแล้วก็ให้ผมนั่งบนโต๊ะตัวหนึ่งก็นั่งดูแล้วก็มีดนตรีเข้ามายังจำผมวันนั้นอะผมจำได้ว่าในฝันอะปกติผมฝันผมจะจำไอ้พวกนี้ไม่ได้แต่วันนั้นคือจำเสียงจำทำนองดนตรีที่อยู่ในฝันได้เลยมันเป็นทำนองแบบเนี้ยเราก็ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเราจำได้ว่าพี่เขาบอกว่าเขาอะชื่อม่านแก้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยลอง search ดูว่าม่านแก้วม่านแก้วอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าไปเจอชื่อเพลงว่าลาวม่านแก้วแล้วก็เลยเปิดไปฟังปรากฏว่าพอทำนองเพลงขึ้นน่ะมันเป็นทำนองเพลงเดียวกับที่เราได้ยินในฝันเป๊ะเลยทั้งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยก็รู้ว่าเออมันเป็นเพลงลาวม่านแก้วซึ่งประยุกต์มาจากเพลงไทยเดิมอีกทีนึงคงใช่แล้วแหละคงพี่ก็คงมีตัวตนจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นก็เลยแบบเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องมาตลอดคือก็พยายามคุยอะไรเงี้ยคืออย่างที่รู้ว่าผมเองก็เก็บของพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าของพวกนี้ถ้าเราจะผูกมิตรกับเขาเนี่ยเราต้องคุยต้องพูดต้องอ่าเขาเรียกมีความปรารถนาดีให้กันอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนวันนึงด้วยอะไรก็ไม่รู้ทำให้รู้สึกว่าวันนั้นเราขับรถกลับจากที่ทำงานนี่แหละแล้วอยู่ดีๆอ่ะก็เหมือนเห็นภาพพี่เขาลอยเรากำลังเปิดรายการผีรายการหนึ่งฟังอยู่ในรถพอดีเราก็นั่งฟังบอกน่าจะเอาเรื่องพี่เขาเนี่ย
อือๆ ไปเล่า
ไปเล่าเผื่อเขาจะได้แบบอยากเขาอาจจะอยากให้เราเอาเรื่องของเขามาถ่ายทอดก็ได้อาจจะอยากเจอคนเดิมๆที่เขารู้จักเขาก็ได้อะไรประมาณนี้เราก็เลยลองติดต่อไปก็ปรากฏว่าได้เล่าเรื่องพี่เขาจริงๆก็พอได้เล่าปุ๊บก็มีคนรู้จักพี่เขาเลยวันนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจับพลัดจับผลูก็เลยแบบมีคนรู้จักเขาอะไรเงี้ย
อา อืม ค่ะ จำได้ตอนนั้นคุณต๊ะมีรูปด้วย มีรูปพี่ม่านแก้วส่งเข้าไปให้ดูด้วยใช่
ใช่ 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 ใช่ก็เป็นรูปของพี่เขาที่แบบเราถ่ายไปเลยเงี้ยก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้อะไรมากนะก็เราก็เล่าตามปกติก็เขาก็คิดว่าเขาก็คงมีจริงแต่ว่าคงไม่ได้มีอะไรจนวันนึงพอเราได้เอาพี่เข้าไปในหลายๆที่อะไรเงี้ยจนได้ไปรายการรายการนึงที่เป็นรายการทางช่องใหญ่ช่องนึงปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งที่อยุธยา
อา อืม
เขาก็ดูรายการนี่แหละแล้วเป็นน้องผู้ชายเขาก็นั่งดูกับน้องผู้หญิงคนนึงที่แฟนเขาชอบดูรายการผีเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ไม่เชื่อเขาพูดกับแฟนเขาว่าเนี่ยไม่จริงหรอกเอาหุ่นอะไรมาแต่งเรื่องเล่าเล่นๆเงี้ยไม่ได้ไม่ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกอะไรประมาณเนี้ยพอตกกลางคืนครับปรากฏว่าน้องผู้ชายฝันฝันว่านั่งอยู่บนรถคันหนึ่งโดยมีผมมาเป็นคนขับ
อืม อืม
แล้วหันหลังไปที่เบาะก็เห็นนางรำอ่ะแต่งชุดเต็มยศหน้าขาวเลย
แบบนี้เลย
แล้วบอกกับน้องคนนั้นว่าทีเนี้ยมึงเชื่อหรือยัง
อืม
และย้ำว่าทีเนี้ยมึงเชื่อหรือยัง
ค่ะ
พอตกรุ่งเช้าเนี่ยน้องรีบติดต่อมาทางทางผมบอกว่าพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาโรตีสายไหมไปให้พี่นะ
อา อา
พี่ช่วยแบบม้วน ถวายเขาหน่อยเพราะว่าเหมือนเขาก็ตกใจตื่นอ่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาโรตีเขามามาให้อะไรประมาณนี้เขาขับรถจากอยุธยานะซื้อโรตีมาเยอะเลยเกือบยี่สิบสามสิบชุดอะเอามาให้ก็เลยเอามาถวายพี่เขาแล้วหลังจากวันนั้นอะไม่รู้ด้วยอะไรมีคนเอาของมาถวายตลอดจนถึงทุกวันนี้ยังไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว
ค่ะ อืม อืม ถ้าเราที่ติดตามเพจคุณตาอยู่ก็เห็นอยู่ว่ามีมาทุกวัน
อืม มาทุกวันครับแล้วก็ยิ่งวนด้วยของหวานน้ำหอมชุดไทยหรือเครื่องประดับของพี่เขาเนี่ยมากันอยู่เรื่อยๆไม่มีขาดเลย
อา
ครับก็เลยทำให้แบบพี่เขาเลยกลายเป็นที่รู้จักกับคนในวงกว้างแล้วความแปลกก็คือผมเรียกว่าพี่เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันเนาะตอนนี้แล้วก็เขาเป็นสิ่งที่ไม่ได้พูดหรือเล่ากันเฉยๆแต่มันสามารถพิสูจน์ได้โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือการทดลองหรือทำซ้ำๆอะไรเงี้ยคนบางคนที่ขอแล้วไม่แก้บนพี่ก็ไปตามถึงที่เลยไปเข้าฝันมั่งไปยืนปลายเตียงมั่งไปยืนหน้าห้องบ้างหรือไม่ก็เป็นกลิ่นน้ำหอมอ่ะกลิ่นน้ำอบอ่ะลอยอยู่ในห้องมั่ง
เออๆ อืม
แล้วทุกคนก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาลืมแก้บนนะเนี่ยเมื่อคืนไปทวงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับ
อืม
ก็หลังจากวันนั้นนะพี่เขาเลยกลายเป็นเขาเรียกขวัญใจมหาชน
อืม
มีทั้งคนขอหวยถูกรางวัลที่สามอย่างนี้ก็มีขอให้ขายนู่นได้ขอให้สอบติดไอ้นู่นไอ้นี่ก็คือทุกเรื่องที่เป็นเรื่องทุกข์ใจ
ขออะไรก็ได้
ขออะไรก็ได้
อา
แต่ถามว่ามีคนที่ขอไม่ได้ไหมก็มีเหมือนกัน
อืม
มันก็เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าวาสนาของแต่ละบุคคลถ้ามันไม่เกินกรรมหรือการกระทำของตัวเองที่พี่เขาสามารถทำให้ได้เนี่ยก็ก็จะสำเร็จ
แล้วคนในบ้านครอบครัวของคุณต๊ะเคยมีใครได้เห็นพี่ม่านแก้วไหมคะ?
อาจจะได้ยินแค่เสียงดนตรี
อืม
ที่ดังออกมาจากในห้องบ้างหรือเข้าฝันบ้างก็มีหรือเป็นเงาเป็นลำนะชุดนางรำอย่างเงี้ย
อืม
ผ่านหน้าห้องบ้างก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยเพราะว่าตอนหลังก็บอกเขาแล้วว่าให้เขาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ที่ที่เขาอยู่อะไรเงี้ยครับ
อย่าทำให้กลัว อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่แล้วความแปลกอีกอย่างหนึ่งของพี่ม่านแก้วที่จะลืมเล่าไม่ได้เลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เขาอะปกติแล้วอะถ้าเราตั้งไว้เฉยๆแบบเนี้ยแล้วตั้งทิ้งไว้นานๆเนี่ยเขาสามารถ
ค่ะ อืม หมุน
หมุนคอเองหมุนตัวเองได้ด้วย
อืม
และเหตุการณ์ล่าสุดที่ที่มีคนเพิ่งเจอก็คือเอ่อท่านขุนอินนะนะขุนอินที่เป็นระนาด
ค่ะ ตีระนาดอา
ตีระนาดเนี่ยจะมาถ่ายรายการแล้วก็ให้น้องคนหนึ่งที่เป็นคนร้องมาเชิดพี่ม่านแก้วซึ่งน้องเขาเป็นคนแรกที่ได้มีโอกาสเชิดพี่ม่านแก้วอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าในขณะเชิดเนี่ยมือน้องเขาไปเอง
หมายถึงว่ามือรำไปเอง
โดยที่ไม่ได้เป็นคนเชิด รำไปเอง คือเขาเป็นเชิดไปเองโดยที่เขาไม่เคยเชิดหุ่นมาก่อน
อา ขนลุก อืม
เขาบอกว่าในขณะที่เขาเชิดคือเหมือนเขาไม่ ไม่รู้ตัวเลย เหมือนหุ่นเนี่ยขยับไปเอง
ค่ะ นี่สดๆร้อนๆเลยนะ
ซึ่ง เพิ่งไม่กี่อาทิตย์นี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
อา
นั่นแหละครับ
ย้อนกลับไปเรื่องความเป็นหุ่นกระบอกแล้วกัน
ครับ
หุ่นกระบอกอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงพี่ม่านแก้วด้วย ส่วนใหญ่ที่มันเป็นความอาถรรพ์ อาถรรพ์มาจากไหนคะ
การสร้างหุ่นกระบอกเนี่ย อย่างที่บอกว่าการสร้างหุ่นขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการจำลองเอาคนจริงๆมาย่อส่วนให้กลายเป็นหุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการสร้างก็ต้องสร้างให้เหมือนมนุษย์จริงๆ คือมีการ
อา
เขาเรียกว่าเสกอาการสามสิบสอง ให้มี มีหูมีตามีเลือดมีเนื้อทุกอย่าง หุ่นบางตัวมีการลงอักขระไว้ภายในตัวแกนกระบอก เพื่อให้มีความอาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว นั้น
ค่ะ
นอกจากการเชิดได้แล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะเป็นสิ่งที่คอยเฝ้าบ้าน คอยดูแลบ้าน คอยดูแลคนในบ้านได้ คนคอยดูแลคนในคณะได้อีกต่างหาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าเป็นการ ไม่ได้มองว่าเป็นการสร้างหุ่น แต่เป็นการสร้างสิ่งบางอย่างที่มีจิตวิญญาณ มีพลังงานขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นหุ่นกระบอกก็เลยเป็นหุ่นที่ไม่ใช่แค่ เอ่อ ของทางวัฒนธรรมอย่างเดียว
อืม
แต่เป็นของที่ถ่ายทอดทั้งจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์ ของคนที่สร้างขึ้นมา เอามาไว้ในตัวหุ่นด้วย เพราะฉะนั้นจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความอาถรรพ์ในตัวเอง มากกว่าวัตถุอาถรรพ์ชนิดอื่นๆ
อันนี้เท่ากับว่ามันก็ไม่ใช่ในขั้นของผีทั่วไป
ใช่ครับ
ก็เป็นขั้นกว่าไปแล้วที่พอมีพอวันหนึ่งเขามีความอาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์ คนเริ่มขอสัมฤทธิ์ผลก็ได้มีการเลื่อนขั้น
ใช่ ก็เหมือนพอใครได้ ได้ผลตามที่ขอ ก็อาจจะทำบุญให้ การทำบุญให้หรือว่าการ เขาเรียกมอบความปรารถนาดีให้เนี่ย ทำให้เขามีกำลังเพิ่มมากขึ้น
ถ้าอย่างนี้คนคนที่บูชาหุ่นกระบอกถึงแม้จะไม่ใช่พี่ม่านแก้ว ถึงแม้จะเป็นหุ่นกระบอกอันอื่นๆ เขาจะต้องรับไปและบูชายังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยหุ่นกระบอกเขาก็จะเก็บในลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่เอามาเชิดเล่นตามเรื่องราวต่างๆก็อาจจะไม่ได้มีการบูชาใดๆ
อืม
อาจจะเป็นการตั้งเก็บไว้ในตู้ทั่วๆไป พอเวลาต้องใช้งานเนี่ยก็เอาเขาออกมา แต่หุ่นบางตัวเนี่ย อย่างที่บอก อ่า อาจจะไม่ใช่พี่ม่านแก้วก็ได้ แต่หุ่นบางตัวหลายๆตัวเนี่ย ก็อาจจะมีจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์หรือของคนเชิดเนี่ยอยู่ในนั้น ถ้าแบบเนี้ยคือคุณต้องวางเขาเนี่ยในที่ที่เหมาะสม คือไม่ข้าม
อืม
ไม่ข้าม ไม่เอาไปไว้ในที่ที่ต่ำเกินไปที่แบบทำให้เขาแบบชำรุดเสียหายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์หรือว่าของผู้เชิดเหล่านี้อาจจะไม่โอเคกับณที่ที่นั้นที่เราวางเนี่ย เราควรจะวางเขาในที่ที่เหมาะสมมากกว่า อาจจะบนโต๊ะบนตู้ก็ได้อะไรเงี้ย จริงๆแล้วการ การเก็บรักษาเนี่ยก็คือเก็บรักษาเหมือนเขาเรียกว่าของหรือวัตถุโบราณทั่วๆไปเลย คือไม่ให้โดนความชื้น ไม่ให้โดนความร้อนจนชำรุดเสียหายเงี้ยครับ แต่นอกนั้นก็คือดูแลได้ตามปกติเลย
แล้ววันหนึ่งจิตที่อยู่ในหุ่นกระบอกอะค่ะจะไปสู่ภพภูมิอื่นได้ยังไงคะ
ถ้าเป็นหุ่นกระบอกทั่วไปที่ไม่ได้แสดงอะไรให้คนอื่นเห็นมากมายนักเนี้ย
อืม
วันหนึ่งที่เขารู้สึกหรือรู้ตัวแล้วว่าเขาจากไปแล้ว เขาก็จะหลุดไปอยู่ในภพภูมิของเขาเอง หรือหลุดไปจากตรงนั้นเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะเดียวกับพี่ม่านแก้วเนี่ย ก็คือเขาอาจจะพาร์ทจากผีแล้ว เขาไม่ได้ยึดติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว แต่เขามีพลังงานมากกว่านั้นเนี่ย เขาอาจจะอยู่ไปได้นานตราบเท่าที่ เอ่อ เขาปรารถนาหรือว่าอธิษฐานว่าจะอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เดี๋ยวให้คุณตาฝากหน่อยเกี่ยวกับของอาถรรพ์ทุกชิ้น ของอาถรรพ์ทุกชิ้นในเรื่องของการครอบครองผลดีผลเสีย ไม่อยากให้คนไปควานหาของพวกนี้มาเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจอะค่ะ
จริงๆแล้วอะของอาถรรพ์เรียกว่าทุกชนิดนะครับ อย่างที่ผมพูดแต่แรกว่าของมันจะอาถรรพ์หรือไม่อาถรรพ์เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้
ครอบครอง
ครอบครอง ถ้าผู้ครอบครองมองมันเป็นของอาถรรพ์เมื่อไหร่ก็ตาม มันก็จะมีพลังงานอยู่ในตัวมันเอง
มีฤทธิ์เพิ่มขึ้น
มันมีเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าบางอย่างที่มันเป็นของไม่ดีจริงๆ อย่างเช่นของที่จากเกิดจากชิ้นส่วนมนุษย์เกิดจากศพหรือผีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีความรู้ เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้มันจริงๆ เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ให้คุณเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
แน่นอนทุกสิ่งบนโลกใบนี้เหมือนเหรียญที่มีสองด้าน มันให้ทั้งคุณและให้ทั้งโทษ วันนี้มันอาจจะให้คุณแก่คุณก็คือให้แต่ความสำเร็จกับสิ่งที่คุณขอคุณต้องการ แต่วันหนึ่งเขาก็จะทวงอะไรเงี้ยคืนจากคุณเช่นเดียวกัน โดยที่คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณต้องได้รับคืออะไร
อืม อืม
อย่างที่ประสบการณ์ที่ผมเจอมา มีหลายๆท่านที่เก็บของอาถรรพ์ เก็บของที่เป็นผี เก็บของที่เป็นไสยศาสตร์ จนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเก็บมันได้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเริ่มแย่
อา
เริ่มซูบผอม เริ่มไม่มีแรง เริ่มเห็นภาพหลอนไปหมด
ภาพหลอนอา
อย่างเงี้ยถือว่ามันเริ่มกินตัวหรือเข้าไปทำร้ายคุณแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ให้อย่างเป็นปกติ เรารักษาศีล แล้วก็ปฏิบัติตัวให้เป็นปกติดีกว่า อย่าเอาของอาถรรพ์ที่มันไม่เป็นของปกติเนี่ยเข้าไปอยู่ใน
ชีวิต
ชีวิตครับ
อืม
แล้วเราก็จะมีชีวิตได้อย่างปกติอย่างมีความสุข จนสิ้นอายุขัยของเราเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเอาของเหล่านี้เข้าไปแล้ว
อืม
แล้วคุณไม่มีความรู้ ไม่ดูแลมัน คุณอาจจะได้รับผลเสียที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้
ก็อย่างที่บอกว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราปรารถนาก็ปล่อยให้มันเป็นในเรื่องของระยะเวลาที่เหมาะสม
ใช่ครับ
อยากได้อะไรก็ทำงาน
ใช่ ทำงานเอาอา
ทำงานหาเงินสิ่งบางสิ่งที่เรามุ่งเข้าหาของอาถรรพ์เนี่ยเพราะคิดว่ามันให้ผลไวให้ผลแรง มันก็มีผลที่จะต้องแลกกลับมาแรงเหมือนกัน ยังไงปลุกเสกก็ขอให้รายการเป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการตั้งใจทำงาน แล้วก็ยึดมั่นในพุทธคุณในศาสนาที่คุณนับถือที่สำคัญมีสติในทุกย่างก้าวของชีวิตด้วยนะคะปลุกเสก
ครับ
อี พี หน้าเรามาดูของอาถรรพ์กันว่าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของอาถรรพ์ชิ้นไหน วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ